ถอยออกมาห่างๆ เป็นอีหยัง มันหัวมันหัวโยหัวบอกมันหัวโย
วันนี้ เราซูรูและซูรี
อ่า
ได้มาในค่ายน้องไร ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แต่ก่อนอื่น
ยังไง
ไฟศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกจุดขึ้น นะครับคืนนี้
โอ้ย ฮอด แต่หัวนี่กระซุกแล้วล่ะ
ซูรู
ฮอดแท้เลย
จะต้อง อัญเชิญไฟศักดิ์ โอ ซุมบา
จังไหนก็ว่าให้จุดเอวเอวไม่ได้เอวไม่ได้
เอวไม่ได้เอวไม่ได้
โอ ซุมบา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  ซูรูซัมบา
แซมบาโร ซูรูบาซิกาซูรูแซมบาโร ซูรูบาซิกา คิมคิมยิงสกาเล ยูซีอาซิกา คิมคิมจังสกาเล ยูซีฟาริกา อ่า อ่าเมื่อยอ่า อ่า
ซูรูซัมบา
บาโร ซูรูซามิกา ซูรูบาซูรู ซัมรูบาซิกา คิมคิมคิมสกาเล ซูรูบาซิกา คิมคิมคิมสกาเล ซูรูบาซิกา
ซุมกาเลกาเลกาเล
ซุมกาละกาละกาละซุมกาละกาละกาละซุมแรงแรงซุมละกาละกาละกาละซุมกาละกาละกาละซุมละละกาละกาละซุม ซุมบาซุมบาซุมบา ซุมบาซุมบาซุมบา เพียงอีหยังมิตรซุมบามาสั่น
พวกเราเป็นซุมบ้า และไม่ได้บ้าปลอมๆบ้าจริงๆ
หัวเราะดังๆกว่านั้นหน่อย โอ้
เจ็บคอแล้ว ลูกน้องซูรูนั่งลง
เออลูกน้องก็มีเอามีลูกน้องด้วยเหรอ
เขาเป็น
อย่าพาเอาไปไกลเลยสิไหมก่อนลูก
ลูกน้องซูรูนั่งลง
โอ้มันจะโอ้มีหัวหน้าด้วยเหรอ
วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว พวกเรา เราซูรูและซูรี
ไม่ใช่เพียงสมควรนะสมไฟด้วย
ที่มาตัว ที่มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้
หลังจาก หลังจากที่เดินทางเป็นยังไง
หลังจากที่เราเดินทางมารอนแรมมานานเหลือเกิน ด้วยเครื่องบิน
เครื่องบินเจ็ต
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
โอ้ มันเป็นมุกเพราะว่าภาษายังไม่ได้ภาษาไม่ได้
มันเป็นมุกเพราะว่าเราติดภาษาแอฟริกา
อ่ะ
อาจจะพูดไทยตกเป็นบางคำ
ไม่ใช่บางครั้ง
โอ้ซุมบา โอ้ซุมบาซุมบาซุมบาซูลูจุดไฟ ซูลู ซูลูรับไฟ
วิ่งรอบสามรอบ โซโลซัมบาโร โซโลซาเบกา โซโลซัมบาโร โซโลบาซิกา คิมคิมคิมสังกะเร โซโลแอฟริกา
ซูลู
คิมสังกะเร โซโลแอฟริกา ซุมบาซุมบาซุมบา
ไป
ซุมบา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 ไปลูกไปมามาพี่มาพี่ออกมา
เฮ้ย
มาไปออกเลยออกมาตีตี ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ